สวัสดีครับ พบกับ Review Style Ball กันอีกแล้วนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข สิบแปด หนึ่งในสินค้า Event Exclusive ตัวล่าสุดนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการถ่ายทำใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ เพื่อให้ได้ภาพชัดมากกว่าคลิปที่ผมเคยถ่ายลงไปนะครับ และสำหรับสินค้า Exclusive นะครับ จะต้องมีกล่องน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล่องฟิกเกอร์นะครับ ด้านข้างครับ ด้านหลังครับ แล้วก็ด้านข้างครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือให้มาด้วยครับ แล้วก็ตัวถาดใส่ฟิกเกอร์ครับ ก็จะมีตัวฟิกเกอร์หน้าเปลี่ยนอีกสองหน้าครับ แขนกอดอกมือเปลี่ยนอีกสามคู่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งทรงผมนะครับ โดยส่วนนี้จะต่างกับตัวก่อนหน้านี้ตรงที่จะไม่มีหัวตัวคุริลินมาให้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเลยครับ ในส่วนของตัวฟิกเกอร์นะครับ จุดที่แตกต่างจากตัวเดิมอย่างเห็นได้ชัดก็คือการลงสีตาที่คมชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นพวกเสื้อยีนกับกระโปรงยีนนะครับ จะมีการไล่เฉดสีจากเข้มไปอ่อนนะครับ ทั้งตัว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เห็นก็คือรองเท้าบูทนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้น เริ่มจากการขยับตรงส่วนหัวนะครับ จะเป็นบอลจอยนะครับ สามารถหมุนได้อย่างอิสระครับ แล้วก็มุมก้มครับ ก็จะได้ประมาณนี้ มุมเงย ต่อมาช่วงแขนนะครับ กับลำตัว เป็นบอลจอยนะครับ สามารถหมุนได้ฟรี แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ครับ ต้นแขนสามารถหมุนได้นะครับ ต่อมาครับ ช่วงข้อศอกครับ จะได้ประมาณนี้ครับ ตรงมือสามารถหมุนได้ฟรีเลยนะครับ รวมถึงขยับขึ้นลงได้ ช่วงลำตัวนะครับ มุมก้มครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็มุมเงยครับ เอียงด้านข้างครับ ช่วงขานะครับ เนื่องจากว่ามันติดกระโปรงเวลาขยับ เราจะต้องค่อนข้างระวังนิดนึงนะครับ เวลาก้าวเท้าก็จะได้ประมาณนี้ครับ ดันไปทางด้านหลังครับ แล้วก็ไปทางด้านข้าง ต่อมานะครับ ช่วงเข่านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ต้นขายังสามารถหมุนได้อีกนะครับ ส่วนรองเท้านะครับ สามารถหมุนได้ครับ เพราะว่าเป็นบอลจอยนะครับ เราก็สามารถดันขึ้นข้างบนได้ประมาณนี้ครับ แล้วกดลงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปทางด้านข้างครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนหน้ากันดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ดึงผมส่วนด้านหน้านี้ออกมานะครับ ใบหน้าจะติดออกมาด้วยนะครับ เราก็หยิบใบหน้าที่เราต้องการนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับอีกทรงผมหนึ่งให้ดูนะครับถอดหัวเก่าออกเลยครับ ดึงตรงๆ แล้วเสียบหัวที่เราต้องการเปลี่ยนลงไป ก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแบบเป็นแขนกอดอกให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ดึงแขนเดิมออกมาตรงๆเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข สิบแปด หนึ่งในสินค้า Exclusive ตัวล่าสุดนะครับ สำหรับใครที่มีคำแนะนำติชมอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงคลิปต่างๆที่ผมเคยลงสามารถเลือกดูได้ที่ playlist เลยนะครับ แล้วก็ช่วยกด subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ รวมถึงการกด Like กด Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ